เอาอันตัดเดินนะผมตัดอยู่นะ ผมนอน
โอ้
ครับไปทางบอกผมบอกพา
แบกทำไมให้มันหนัก
พากี่ตัวในอำเภอ ในอำเภอมาพากี่ตัวไหม
บางที่อาจจะผ้านอนอยู่ผาขึ้นมา
เขาอุตส่าห์ขนให้แล้วนะพี่นะ
ห้ามซักครับ
ผู้ประสบภัยค่ะ
รสชาติของการ
ไม่เขาบอกว่าถ้าซักแล้วมันจะตั้งไม่ได้
โอเคครับถ่ายมาถ่ายกลับครับ ที่นี่คือเพจใบสน18ใบครับ
มันเพิ่มมาแล้วเว้ย
พอดีกระเป๋ามันจะขาดทำท่าจะขาด
ไม่เล่นเรื่องไหนไม่ได้
ก็เล่นได้เพราะว่ามันจะเป็นหิน slope ลงไป
อ๋อไม่ได้ว่าบิ๊ก เดี๋ยวนี้มันจะมีคนให้น้ำตกได้ไหมพี่ ถ้าน้ำไม่เยอะน้ำตกสวยเลยนะ
ตรงขานี่เลยจะเจ็บ เอาตัวเนี้ยเหรอ
ถ้าสูงหน่อยก็ตรงที่ผมมาข้างล่าง ไปเรื่อยๆจนคำนี้นี่ที ผมเนี่ยว่า เดินทั้งวัน เที่ยวทั้งวันก็ไม่หมด